สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และจะ scope ในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นคลิปพิเศษเนาะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโดยภาพรวมความรักความสัมพันธ์สำหรับครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภานี้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นกับในเรื่องของความรักที่มีต่อกันได้นะครับเพราะมีอิทธิพลของไพ่สองถ้วยคือไพ่ soulmate ขึ้นมาแล้วนะความรักความสุขความหวังการเติมเต็มที่มีต่อกันเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความรู้สึกนะครับมี commitment มีในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆการตอบรับไมตรีต่อกันมีไพ่สามถ้วยมาด้วยสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองสามถ้วยคือความรู้สึกที่เป็นข่าวดีความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะได้มาเจอกันนะครับมามีความรู้สึกที่แบบประทับใจในเรื่องของความรู้สึกที่เติมเต็มให้กับกันและกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวบางคนเนี่ยอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวในวันวาเลนไทน์ได้สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนาะเพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยอาจจะมีความรักความสัมพันธ์สำหรับบางคนอาจจะเป็น long distance relationship ได้หรือความรักที่เป็นทางไกลนั่นเองนะครับเพราะไพ่แปดถ้วยแล้วก็ไพ่ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของ ความรักทางไกลบางคนเลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะไม่ค่อยได้มีความรู้สึกที่มีต่อกันหรือบางคนอาจจะมีการมีระยะห่างระหว่างกันเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกที่อาจจะดูไกลกันห่างกันแต่ว่าไพ่บอกว่ามันมีโอกาสค่อนข้างสูงในช่วงวันวาเลนไทน์แล้วก็หรือในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงแรกเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของ commitment ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราหรือเขากับเราอาจจะได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปดินเนอร์นะครับแล้วก็ไป ออกสังคมไปแบบในเรื่องของการไปเที่ยวไปทริปในวันวาเลนไทน์นะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือเป็นต่างประเทศก็ได้เช่นกันมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น Chariot แปลว่าการเดินทางไกลนะครับไปต่างจังหวัดหรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะสำหรับบางคนก็จะไปเที่ยวไป อะไรแบบนี้ได้ในวันวาเลนไทน์นั่นเองเนาะก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรู้สึกที่เติมเต็มความรู้สึกความประทับใจให้กับกันและกันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดูโดดเด่นดูมีการพัฒนามีการเติบโตที่ดีแต่ว่าก็อยากจะบอกนิดนึงว่า ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็อย่าไปยึดติดอะไรจนเกินไป ในบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะยังมองไม่เห็นอนาคต แต่เราอ่ะมักจะเอาอดีตมาตัดสินในสำหรับบางคนวงเล็บนะครับสำหรับบางคน เพราะมันมีอิทธิพลใต้สำรับคือไพ่ห้าถ้วยคือบางทีเราอาจจะจมอยู่กับความรู้สึกว่าเออบางชั้นบางทีฉันเป็นแบบทางไกลอ่ะความรักเขาจะมาหาเราไหมหรือเราจะต้องไปหาเขาหรือเปล่าหรือความรักมันจะลงเอยกันยังไงอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีความรู้สึกติดติดขัดขัดในบางคนบ้างหรือบางคนนะครับอาจจะเป็นความรักที่ห่างๆไปแล้วเราก็มีความรู้สึกคาดหวังมีความรู้สึกรอคอยนะครับก็คือไพ่ใบไหนเนี่ยเนี่ยนะครับรอคอยนิดนึงแหละความรักความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาได้ถ้าเจ็ดเหรียญเนี่ยคือการรอคอยแต่มันมีการรอคอยที่มีความสุขและสมหวังได้ถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ต้องพยายามลด passion ลงมาเรามี passion นะมันเป็นสิ่งที่ดีแต่การที่มี passion มากเกินไปมันจะกลายเป็นการตัวเรานั้นแบกภาระแบกความรู้สึกของตัวเองมากจนเกินไปแล้วก็จะเกิดความกดดันของอีกฝ่ายจนเกินไปดังนั้นเราก็ต้องอดทนนิดนึงรอคอยในวันที่ใช่ในวันที่เป็นของคุณแล้วคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวแล้วก็มี commitment ที่แบบ ประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่เลยและในช่วงวันวาเลนไทน์อย่ายึดติดจนเกินไปสี่เหรียญบางครั้งเราก็ยึดติดว่าเออวันวาเลนไทน์เขาจะต้องปฏิบัติตัวกับฉันแบบนั้นแบบนี้เขาจะต้องให้ของแบบนั้นเขาจะต้องพาเราไปแบบนี้อย่าคาดหวังจนเกินไปคือหวังได้แต่อย่าคาดหวังอย่าน้อยใจอย่าแบบ พยายามเด็กถือดาบอะบางครั้งเราก็มีความรู้สึกแบบเอาแต่ใจอะเนาะประมาณนี้ก็เข้าใจนะครับในว่าในวันวาเลนไทน์ชาวกรกฎลัคนากรกฎน่ะเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive ง่ายนะครับเป็นคนที่ประทับใจอะไรง่ายแต่ก็เป็นคน negative ง่ายเช่นกันดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าพยายามมองมุมมองในทิศทางที่มันเป็นทาง positive มากๆแล้วคุณจะไปในทางที่ดีความสุขความสมหวังนะครับหกไม้มาความมั่นคงการยอมรับสิ่งดีๆยังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนะครับแล้วมันจะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์ทำให้คุณดึงดูดคู่ดึงดูดความรู้สึกที่มีต่อกันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะแล้วคุณก็จะมีความรักที่เขาปฏิบัติต่อเรานะครับอย่างที่เรารู้สึกแต่เราก็ต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเขาด้วยอิทธิพลของไพ่ประจำตัวคือไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญคือการดูแลการเอาใจใส่แบบสม่ำเสมอชาวกรกฎลัคนากรกฎทำได้แน่นอนเพราะว่าในสิบสองราศีเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับเอ่อใส่ใจดูแล take care คนอื่นได้เก่งอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้กับตัวคุณมากขึ้นนั่นแหละดังนั้นเนี่ยความรักความสุขการเติมเต็มเนี่ยยังมีเข้ามากับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับเพียงแต่เราต้องพยายามควบคุม passion แล้วก็ลด passion ลงมาเพื่อให้ passion ของคุณกับเขาเนี่ยมันสอดคล้องไปในทางเดียวกันเพื่อให้มีการเติบโตและพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมอยากจะแนะนำแล้วก็พูดใน topic นิดนึงในเรื่องของวันวาเลนไทน์นะครับสำหรับคนทั้งอินและก็ไม่อินเนาะสำหรับใครที่อินในวันวาเลนไทน์เนี่ยก็พยายามลด passion ลงมาบ้างอย่าพึ่งไป เอ่อเยอะอะไรมากเกินไปในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับวันอื่นๆก็เป็นวันพิเศษได้สำหรับตัวคุณเนาะแต่ว่าโชคดีที่ไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขและความสมหวังได้แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนเนาะแค่บอกว่าคนส่วนมากสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเข้ามามีในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาแต่เราก็ต้องใส่ใจก็ต้องดูแลก็ต้องพยายาม take care เขาให้มากขึ้นแล้วก็พยายามเอ่ออย่ายึดติดจนเกินไปอดทนและรอคอยในวันที่เป็นของตัวคุณเองแล้วจะดีที่สุดส่วนใครที่ไม่ได้อินในวันวาเลนไทน์นะครับเพราะว่าจากสถิติที่ผมทำวาเลนไทน์มาแบบหลายสิบหลายปีเนี่ยนะครับ สี่ห้า ปีมาแล้วเนี่ยที่ผมผมทำคลิปบางคนไม่ได้อินในวันวาเลนไทน์ก็เข้าใจในมุมของคุณนะครับเพราะว่าวันวาเลนไทน์มันก็เหมือนวันอื่นๆที่คุณบอกนั่นแหละแต่อยากจะบอกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่คุณเองเนี่ยอาจจะทำเพื่อคนอื่นเนี่ยหรือทำเพื่อคนรักของคุณเนี่ยมันเป็นการเติมเต็มมันเป็นความรู้สึกที่ดีคุณไม่ต้องทำอะไรมากมายก็ได้ถ้าคุณรักเขาคุณแค่แสดงความรู้สึกที่มีต่อเขาในวันนั้นคุณไม่ต้องมอบของขวัญไม่ต้องพาเขาไปเที่ยวก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อินขนาดนั้นคุณแค่ กอดเขาแล้วก็บอกรักเขานะครับหรือพาเขาไปทานอาหารอร่อยๆนิดนึงแบบนั้นน่ะมันก็ช่วยทำให้เขาดูมีความรู้สึก happy ไปทั้งปีแล้วฮะเออประมาณนั้นนะครับดังนั้นอันนี้ก็อยากจะเปิด เปิดใจกับสำหรับตัวคุณบ้างว่าใครที่ไม่อินก็ไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนมากก็ได้นะครับแต่แค่อยากให้รู้ไว้ว่า สิ่งเล็กๆที่คุณทำให้กับตัวเขาอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่คุณอาจจะมองข้ามแต่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่เขาอ่ะต้องการหรือเขาอาจจะเห็น อะไรในอินในวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับคนเราอ่ะมันมันมีความรู้สึกความ sensitive และความอินไม่เท่ากันนะครับบางทีคุณอาจจะอินในเรื่องอื่นแต่เขาอาจจะอินในเรื่องนี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยการเติมเต็มคู่ของคนรักที่ดีก็มักจะต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกประทับใจมันก็น่าจะทำให้ทุกอย่างดูดีและมีคุณค่าในทุกๆอย่างก็ได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่อินมากๆก็พยายามลด passion ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะทำให้เราเรียกร้องจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเบื่อหน่ายได้นะครับก็อาจจะต้องพยายาม balance สมดุลให้สมดุลทั้งสองฝ่ายน่าจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีที่สุดก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็อวยพรให้สำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎทุกๆท่านมีความสุขความสมหวังในวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ